สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Navy War เกมมือถือสงครามเรือรบมาใหม่อีกเกมหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองมาเล่นกันดีกว่าเนาะอันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศตัวเกมจริงๆแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับการเดินเรือก็จะมี D-pad ที่เราสามารถควบคุมด้านซ้ายมือได้เลยนะครับมีการเดินหน้าถอยหลังควบคุมซ้ายขวาเนาะขั้นตอนแรกนะครับเราเล่นตาม tutorial ก่อนเนาะทีนี้ครับเรือเราได้รับความเสียหายนะครับจะมี status อยู่ตรงนี้เนาะด้านขวาตรงนี้นะทำการซ่อมนะครับนี่ซ่อมแล้วก็รอตัวเลือดนะครับครบอ่า เท่าไหร่เก้าร้อยนั่นเองท่านผู้ชมครับเก้าร้อยที่ไหน เก้าพัน ท่านผู้ชม <laughs> ดูเลขศูนย์ขาดไปตัวหนึ่งเนาะ <laughs> เกือบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการรบกันบ้างนะครับว่าเกมนี้จะทำได้ดีสักแค่ไหนเนาะในตัวของการเล่นนะครับปัดขวาเนาะใช้กล้องส่องทางไกลครับแล้วก็ทำการเล็งนะครับลำตัวตัวนี้เนาะตามที่เขาบอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการยิงนั่นเองนะเออ เอาไม่ได้เล็ง <laughs> มือลั่นเนี่ยปัดซ้ายครับ ปัดซ้ายปัดเลยเอาหมุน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  <laughs> ทำการเล็งครับ อ่ะ เปลี่ยนอาวุธใช่ไหม ตูมโดนนะครับ ทำการเล็งได้ไหมเนี่ยยิงสวนไปเลยยิงสวนไปเลยเราไม่ต้องส่องทางไกลใช่ไหมคือในช่วง tutorial ครับมันจะไม่สามารถสลับกล้องส่องทางไกลไปมาได้นะครับถ้ามันไม่ได้บังคับให้เราทำเนาะเออประมาณนั้น โอเคนี่จบช่วง tutorial มันไปแล้วนะครับก็จากการเรือสองลำเป็นที่เรียบร้อยเนาะ <laughs> อ่าทีนี้เรามาดูการเล่นกันดีกว่าท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะก็จะมีการติดตั้งตัวอาวุธเพิ่มเติมนะครับนี่ก็อัปเกรดเนาะเราไปที่ฟันเฟืองนะครับ ทำการซื้อเลยนะครับ ปืนหลักเนาะหรืออาวุธหลักนั่นเองนะครับโอเคซื้อเพิ่มเติมมาอีก เอายังมีอีกใช่ไหมทำการซื้อเลยนะครับ โอเคซื้อแล้วทำไงต่อมาตรงนี้ต่อนะครับซื้อต่อ อ่าเป็นเอาอาวุธไว้แบบเวลาที่ศัตรูมาโจมตีเรานะครับไว้ป้องกันนะแต่มันจะกันได้สักแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะสำหรับตรงนี้ นะเราสามารถซื้อ โอเค ไปทำการ Battle เลยท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็น Battle แบบ Real Time นั่นเองท่านผู้ชมครับระบบจะหา Player หรือผู้เล่นให้อัตโนมัติเนาะสำหรับตรงนี้แต่ช่วงแรกเราจะเล่นกับบอทนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นมากันแล้วท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นตัวบรรยากาศกราฟิกในเกมจริงๆเนาะภาพค่อนข้างออกโทนมืดๆหน่อยนะครับหลังจากที่ลองไปปรับตัวกราฟิกแล้วนะครับแล้วก็มือถือผมไม่สามารถปรับ Ultra ของตัวเกมนี้ได้ด้วยท่านผู้ชมครับไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร <laughs> น่าจะรองรับนะแต่ไม่รองรับเฉยเลยนะครับสำหรับตัวนี้เขาจะเป็นการสู้รบแบบ ห้า วี ห้า นั่นเองท่านผู้ชมครับตอนที่เล่นจริงๆเนาะมีเหมือนอ่า เครื่องบินด้วยเนาะเนี่ยครับบินไปบินมาอยู่เนาะ เออมันเป็นแค่ประกอบฉากหรือเปล่าหรือว่ามีเรือที่สามารถส่งตัวเครื่องบินรบออกไปต่อสู้ได้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราทำการเล็งนะครับไกลพอหรือเปล่าคือเหมือนช่วงนี้เกมเรือรบมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับตัวสงครามเรือรบเนาะเหมือนเป็นเกมที่เริ่มอยู่ในกระแสในช่วงนี้หรือเปล่าเนาะเพราะว่า นานๆก็จะผุดมาแล้วก็จะผุดมาเรื่อยๆเป็นดอกเห็ดนะครับค่อยๆแบบมาทีละค่ายทีละค่ายอะไรแบบนี้เนาะ ครับทำการยิงครับ ตูม ไม่โดนครับ เล็งเป้าสูงขนาดนั้น โดนก็แปลกแล้ว โดนก็แปลกแล้วเมื่อกี้ ผมมันเข้ามาใกล้ ใกล้จัดๆเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ ยิงไป ยิงไปครับ ยิงไป นำวิถีครับ โดนไหม โดนครับ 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 นำวิถี ลั่นเข้าไป ลั่นเข้าไป โดนอีก <laughs> ยัดเข้าไป ยิงยัดเข้าไปครับผม เรือเราเลือดยังเยอะนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เรียบร้อยไปหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นบอทนะ โอ้โห ใกล้ขนาดนี้เหรอ ทำไมใกล้จังเลย ทำไมใกล้จังเลย ใกล้จนยิงไม่ได้อะ เลือดเราเหลือ เก้าพัน นะครับ ไม่ต้องไปกลัวเนาะ เอาไว้ข้างหลังก่อน ไอ้ข้างหลังเนี่ย ไอ้ข้างหลังเนี่ย เออ โห แม่งโดนลุมว่ะ เดี๋ยว ซ่อมไม่ทันนะผู้ชมครับ ซ่อมก่อนเร็ว แล้วมันอยู่ในรัศมีที่ อ่า เราโดนสองลำลุมด้วยนะ อ่ะ ยิงนำวิถีไปหน่อย นำวิถีไปช่วยหน่อย อ่ะ เราจะจอดอยู่ตรงนี้แล้วท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าจะทำการฮิวเลือดทันหรือเปล่านะ เราเป็นเป้านิ่งแล้ว <laughs> อ่ะ ยิงไป แหลกไปอีกหนึ่งหรือเปล่า แหลกไปอีกหนึ่งหรือเปล่า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมเรืออีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถอยก่อน เฮ้ย พวกนาย <laughs> ไม่ให้เราหนีเลยเหรอ <laughs> เราแค่จะไปเอาธงนายเอง ทำไมพวกนายโหดร้ายกับเราจัง ตอนนี้เลือดเหลือ สองพันแปดร้อย ท่านผู้ชมครับ อีกสิบกว่าวินะ ผมจะสามารถฮิวเลือดตัวเองได้หรือเปล่าเนาะ ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ ยิงนำวิถีไปช่วยก่อนดิ เฮ้ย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  มีโอกาสรอดอยู่นะท่านผู้ชมครับ ไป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  หนีก่อน มีโอกาสรอดอยู่นะครับ เดี๋ยวไล่ฮิวอีกรอบนึงน่าจะรอด โอ้โห ไม่รอดครับผม โดนในส่วนของตัวกับดัก อันนี้ก็จะเป็นตัวบรรยากาศ gameplay ในเรือรบที่ผมโดนทำลายเรือ <laughs> ไม่ค่อยปลื้มมากนักนั่นเองนะผู้ชมครับ อันนี้ก็เราสามารถกดกลับได้เลยเนาะ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากดูอะไรแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับ เพราะว่าก็ต้องรอเพื่อนนะครับ เล่นจนจงจนจบนะครับ ว่าฝ่ายเราจะเป็นฝ่ายชนะอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ เราสามารถกำจัดเรือไปได้สองลำ ก็ถือว่าภารกิจโอเคนะครับ เฮ้ย มีพรีเมียมด้วยเหรอ สำหรับเกมตัวนี้ มีทีมนะครับ มีทีมเรา เรากำจัดได้สองนะครับ โดนลุมซะเละเลยนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูระบบต่างๆภายในเกมนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับตัวเรือนะครับ ก็จะมีเป็นสายๆไปนะครับ ที่สามารถปลดล็อกหรือทำการ research ตัวเรือต่างๆเพิ่มเติมได้นั่นเองนะผู้ชมครับ สำหรับเรือแบบนี้เนาะ ใครที่เล่นเรือรบนะครับ ส่วนใหญ่เกมจะเป็นประมาณนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่เรือลำแรกนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ มันก็สามารถไปต่อได้เรื่อยๆเนาะ การวิวัฒนาการของเรือ การ research เรือ พัฒนาเรือต่างๆนั่นเองนะผู้ชม อ่านอกจากนี้นะครับก็ตัวเรือเรานะครับสามารถติดตั้งพวกอาวุธต่างๆเพิ่มเติมได้นั่นเองนะผู้ชมถ้าเราเข้าไปในเกมเนาะเราก็ต้องมาเปลี่ยนพวกอาวุธต่างๆพวกนี้นะครับชอบหรือเปล่าไม่ชอบก็เปลี่ยนนะครับมี status ด้านขวามือบอกนะสำหรับพวกอาวุธต่างๆพวกนี้นะผู้ชมครับและบางอันเป็นแค่สำหรับ วี ไอ พี Ship ด้วยนะ <laughs> แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกไม่โอเคนะไม่รู้ว่าผม touch ไม่ค่อยติดหรือยังไงเนี่ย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 ผม touch ติดนะแต่ว่าไอคอนมันไม่ขยับ นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่า ping เซิร์ฟเวอร์หรือว่าอะไรนะครับ ลายเรือนะครับเอาไปทำไมสกง skin อย่าไปสนใจนะครับเราปล่อยเข้าไปเนาะสำหรับตรงนี้เราสามารถอ่า buy slot ตรงนี้หรือว่าซื้อช่องเก็บเรือเพิ่มเติมได้นะครับฟรีหนึ่งช่องนะแล้วก็ช่องอื่นในอนาคตน่าจะต้อง ซื้อด้วยงงด้วยเงินอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตรงนี้แล้วก็มีเวิร์กช็อปตรงนี้ไว้ทำอะไรตัวเวิร์กช็อปก็คืออันเดียวกับตอนที่เราเข้าอ่าตรงนี้ท่านผู้ชมครับไม่ไม่ได้แตกต่างกันเนาะก็คืออันเดียวกันเฉยๆ นะครับ อ่ามีทัวร์นาเมนต์ด้วยเหรอ ทัวร์นาเมนต์นะครับ โอเคมีจัดอันดับตาม country อะไรแบบนี้เหรอ เนี่ยมีคนไทยเริ่มเข้ามาเล่นแล้วนะครับสำหรับเกมตัวนี้ส่วนระบบเพิ่มเพื่อนเล่นกับเพื่อนนะครับมีแค่โซเชียลด้านขวามือตัวนี้เองเนาะก็จะมีตัว Facebook นะครับเมลแล้วก็ Google Play Game นะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็จะมีแค่ประมาณนี้ส่วนเมนูที่เราสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นอะไรแบบนี้ผมยังไม่เห็นนะเห็นแค่พอเรากด Battle นะครับมันก็จะส่งเราเข้าไปเล่นนะครับจับคู่ห้องให้อัตโนมัติเจอกับผู้เล่นอื่นอะไรแบบนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ ทีนี้นะครับ ตัวร้านค้ามีอะไรขายบ้างก็จะมีพวกเงิน Silver Gold แล้วก็พรีเมียมนะครับมีประมาณนี้ส่วนการตั้งค่ากราฟิกไปด้านซ้ายบนรูปฟันเฟืองนะครับแล้วก็มาที่กราฟิกนะครับมือถือผมไม่สามารถอ่าตั้ง Ultra ได้นะครับใช้ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ตั้งไม่ได้เฮ้ยได้แค่เนี่ย Medium กับ High เนี่ย เอองงเหมือนกันนะครับหรือว่า Ultra เขายังพัฒนาไม่เสร็จนะครับก็เลยไม่สามารถแต่งตั้งตรงนี้ได้ <laughs> แต่งตั้งด้วยนะ <laughs> แต่งตั้งกราฟิกเลยนี่ครับก็ที่เหลือก็ไม่ได้ปรับอะไรแล้วนะครับ control อะไรผมเนี่ยผมไม่ได้เซตอะไรเลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจเกมเรือรบแบบนี้สามารถลองดูกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้แล้วพบกันใหม่ในเกมหน้าครับหรือคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ